Good morning ชาวโลก อรุณสวัสดิ์ชาวโลกและพี่น้อง มาฟังผมร้องกันสหน่อย ถึงเสียงจะไม่อร่อย เชิญฟังสหน่อยนะคุณพี่ ผมเป็นลิเกคนจน บ้านอยู่ฝั่งทนนี่เองเตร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 ง เตรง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  วันนี้เรามาพูดถึงอนาคตประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบสอง กำลังจะมาแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังจะจากไป <sighs> ข่าวสารข้อมูลวันนี้มันมันเยอะเนาะ มันเยอะมากคือสงสัยไหมสงสัยไหมว่าทำไมว่าในโลกนี้เนี่ยมีประชากร เจ็ดพัน ล้านคนแต่ว่าข่าวสารข้อมูลที่คุณได้รับในแต่ละวันเนี่ยทำไมมันมีแค่กระจิงกระจิงกระจิงอ่าใช่ไหมอ่าข่าวในประเทศของคุณมีอะไรข่าวต่างประเทศที่เขานำเสนอมีอะไรใช่ไหมอ่าอ่า ง่ายๆข่าวต่างประเทศที่น่าจับตามองก็คือว่ากรณีภัยพิบัติวาตภัยก็คือพายุทอร์นาโดที่ถล่มสหรัฐอเมริกา ห้า หก รัฐน่ะนะในช่วงวันที่สิบที่ผ่านมาขณะนี้ยังก่อให้เกิดผลกระทบเรียกว่า after shock ใช่ไหมกับคนอเมริกันเพราะว่ามันเกิดอยู่ใน Midwest อ่าเป็นเวสตะวัน ตกอ่าเป็น ภาคกลางตะวันตกซึ่งเป็นครั้งแรกในในประวัติศาสตร์ชาติอเมริกันเลยที่เฮอทอร์นาโดกว่า สามสิบ ลูกนะถล่มรัฐเคนตักกี้ Fried Chicken โอ้โหระยะเวลาระยะเดินทางของของของอะไรนะของพายุเนี่ยมัน กว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรก็คือว่ามันผ่าทั้งรัฐไปเลย สร้างความเสียหาย เป็นมูลค่า ยังไม่สามารถประเมินได้แต่ว่ามีผู้เสียชีวิต ก็เกินร้อยคนซึ่ง ซึ่งก็ขอส่งกำลังใจไปช่วยรักนะจุ๊บจุ๊บโจไบเดนอ่าและทีนี้ก็มาถึงที่ไหนอีกมาถึงอ๋อ มาถึงเรื่องของ โอมิครอนโอไมครอนโอ้ my god โอ้ my god โอมิครอน คุณศิโรตม์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์น่ะอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ไปไปจับประเด็นข่าวนี้มาว่า ตอนนี้ตอนนี้ ประธานเจ้าหน้าที่การแพทย์ของโมเดอร์นานะครับพอลเบอร์ตันได้ออกมาเปิดเผยกับรัฐสภาอังกฤษถึง อนาคต ที่โลกจะต้องเผชิญกับมหันตภัยครั้งยิ่งใหญ่ก็คือ โควิดสายพันธุ์อันตรายสุดๆโอ้โห ฟังแล้ว มันอันตรายยังไงมันอันตรายเพราะว่าโอมิครอนโอ้ my god จะมีการตกลงปรงใจ สมรส กับเดลต้า อ่า อ่า คือการเกิดของโควิด สิบเก้า มันเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า โคโรนา ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์เอ่อไวรัสสายพันธุ์โคโรนานะชื่อ โควิด สิบเก้า มาจากโคโรนาไวรัส สองศูนย์หนึ่งเก้า อืม เกิดขึ้นครั้งแรกที่อู่ฮั่น ก็คือเป็นการสร้าง story ของ Walking Dead ภาค โรคระบาดใช่ไหมก็คือพระเอกของของของเรื่องก็คือว่าไวรัสอู่ฮั่น สองศูนย์หนึ่งเก้า พอ สองศูนย์สองศูนย์ เกิด พระเอกอีกสองตัวก็คืออัลฟา โคโรนาไวรัสสายพันธุ์อัลฟาและโคโรนาไวรัสสายพันธุ์เดลต้าซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอินเดียใน อังกฤษในยุโรปใช่ไหมอ่าแล้วนี่ก็คือปีที่สามซีซั่นสามของ โคโรนาไวรัสก็คือ การเกิดของ Oh my god โอมิครอนโอไมครอนโอไมครอนโอ้ ช่างมันเถอะแต่มันคือ สายพันธุ์ใหม่ในซีซั่นสามเนี่ย สิ่งที่สิ่งที่พอลเบอร์ตันมาบอกกับพวกเราว่าโมเดอร์นาเราไม่สามารถที่จะสร้าง ภูมิคุ้มกันให้กับมนุษย์โลกได้แล้วเพราะว่ามันจะมีสายพันธุ์อมตะสายพันธุ์อันตรายคือ โอไมครอน ผสมพันธุ์กับเดลต้ากลายมาเป็นโอเมก้า ใช่ไหมกลายเป็นโอเมก้าเลยใช่ไหม ซึ่ง ในอนาคตโรคทั้ง โลกไม่ใช่โรคโรคนี้แหละกำลังเผชิญกับมหันตภัยที่จะแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วเนื่องจากการเกิดของโอมิครอนหรือโอไมครอนหรือคอนคอนอ่า มัน ทำให้เกิดการแพร่ระบาดอย่าง รวดเร็วและกระจายกันอย่างทั่วถึงเพราะว่า มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะมี option เสริมในการสามารถที่จะแพร่ระบาดในอากาศได้เรียกว่า airborne airborne ก็คือการแพร่ระบาดทางอากาศและมาผสมกับสายพันธุ์เดลต้า อ่าคือเรื่องนี้นี่จะบอกว่ามันเป็นตำรับของการขายของ ก็คือโมเดอร์นามันต้องต้องการที่จะผลิตตัววัคซีนขึ้นมาใหม่เพื่อจะมาขาย เท่านั้นแหละมันก็เลยบอกว่าโอ้โหนี่นะเราจะต้องประสบกับสิ่งที่เลวร้ายหายนะการสูญพันธุ์ของมนุษยชาติ เพราะฉะนั้นยิ่งมนุษยชาติเนี่ย ติดเชื้อมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะรักษาหายยากขึ้นดังนั้น ต้องใช้ยาของเราเพราะฉะนั้น คุณคิดดูว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาธุรกิจที่ร่ำรวยมหาศาลมากที่สุดมากกว่าการค้าอาวุธหรือว่าตลาดหุ้นเงินคริปโตเคอเรนซีคืออะไรคือธุรกิจ อ่ะอ่ะฉีดแล้วสั่งแล้วโอ้สั่งแล้วไม่ได้อ้าวใครอยากได้ใครอยากฉีด นะเปิดจองโอ้โห มีโรงพยาบาลหลายๆแห่งในประเทศไทย บอกว่าตัวเองเนี่ยสามารถจัดหาวัคซีนให้ได้โดย ขอความอะไรนะเขาเรียกว่าขอค่าดำเนินการในการสั่งสั่งซื้อวัคซีนสั่งจองใช่ไหมอ่าแล้วก็เรียกเก็บเก็บเงินค่าจองอืมจนถึงวันนี้มีอีกหลายๆคนที่ไม่สามารถที่จะได้รับวัคซีนตามตามที่ตกลงที่จะส่งให้เพราะอะไรเพราะมันมีทศกัณฐ์คอยกีดกั้นขัดขวางไม่ให้วัคซีนดีๆเข้ามาสู่ในประเทศไทย <laughs> แม่งโคตร โคตรโคตรเลยประเทศนี้ วัคซีนดีๆมึงห้ามเข้าเพราะมีวัคซีนที่สามารถจะ กีดกั้นประสิทธิภาพสูงสุด วัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดสามารถกีดกันวัคซีนดีๆไม่ให้เข้าประเทศได้ สุดยอด แค่นั้นยังไม่พอ ปรากฏการณ์ความเป็นไปได้ที่โอไมครอนกับเดลต้าจะเข้าสู่คนคนเดียว คนหนึ่งคนตึ๊ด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 อ่าผมได้ตัวนี้พระเอกของเราคือ นี่คืออินเดียนแดง หัวควาย อ่าก็คือ นะ เขาบอกว่า มันจะมีการที่ โคโรนาไวรัส สิงเข้ามาสิง อ่าก็คือ คนนี้ติดเดลต้ามาแล้ว ก็สามารถที่จะติด โอไมครอนได้ น่ากลัวไหม ติดเดลต้าแล้วยังมาติดโอไมครอนอีก แล้วอะไรแล้ว วัคซีนที่ฉีดไปอะฉีดไปอะฉีดไปเต็มแขนไปหมดแล้วเนี่ย มัน มัน เฮ้ย มันได้ผลยังไงอะ ฉีดไปแล้วแต่มันยังติดได้ ฉีดไปแล้วแต่มันยัง คือคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่น่ากลัวมันไม่ใช่คนไม่ฉีดผมเนี่ยยังไม่ได้ฉีดบอกเลยว่าผมยังไม่ได้ฉีด เพราะผมกลัวฉีดไปแล้วผมจะร่วง ฉีดไปแล้วผมจะร่วงฉีดไปแล้วจะมีอาการลิ่มเลือด ในหัวใจ ผมผมผมยังไม่อยากตาย แต่ คนที่ฉีดไปแล้ว ไม่เป็นละ กูไม่ กูสบายแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าฉีดไปแล้วเนี่ยแล้วได้รับสายพันธุ์ใหม่เข้าไปเนี่ย มันก็เกิดการแพร่ระบาดได้อีกใช่ไหมตัวคุณไม่เป็นอะไรแต่คุณสามารถจะแพร่เชื้อได้มีใครบอกไหม อ๋อ พูดไม่ได้พูดเรื่องนี้ลง YouTube ไม่ได้เลยเพราะ YouTube มันบอกว่า คุณให้ข้อมูลทางการแพทย์ที่ไม่ถูกต้อง ว่ะ อย่านะอย่าเอาเรื่องนี้ไปลงใน YouTube นะเพราะว่ามันจะมันจะ ใช่ไหมสิ่งใดๆก็แล้วแต่ในโลกนี้ที่มันมีเยอะมากเกินมันก็จะต้องคัดกรอง มันต้องเอาออกเอาออกเอาออกเขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งเอาเป็นว่า เรื่องของวัคซีนที่จะมาในอนาคตนี้เป็นเรื่องของการทำมาหากินของบริษัทยานะที่ออกมาข่าวเตือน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 จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกคุณเห็นไหมว่ามันมีคนจำนวนมากอ่ะที่สามารถรักษาตัวจากสมุนไพรนะใช่ไหมฟ้าทลายโจรน่ะ ใช่ไหมไอ้ลางจืดน่ะใช่ไหมเออไอ้มะกรูดอะไรพวกเนี้ยอ่าควรขิงข่ามะกรูดอะไรพวกนี้ควรจะมีไว้ต้มแล้วไว้สูตรคือ สายพันธุ์โคโรนาไวรัสเนี่ยคือสายพันธุ์ที่เข้าไปทำลายระบบ ทางเดินหายใจ นะมันไปฝังอยู่ในปอด อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้น มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่พวกคุณคิดหรอกนะ คุณเชื่อผมไหม <laughs> อย่าเชื่ออย่าเชื่อ เออแล้วเรื่องหนึ่งอะไรนะ แหม ไม่พูดพูดไม่ได้ ประเทศนี้เนี่ยดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวพูดไม่ได้ พูดความจริงติดคุก อ่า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 เรื่องเลือก แหมไม่เรื่องเลือกตั้งผู้ว่านี่โคตรฮาเลย นะโคตรฮากับอาจารย์เอเลยอาจารย์เอที่ที่บอกว่าอะไรนะ คนไทย คนกรุงเทพโดนข่มขืนโดน อะไรนะ สารพัด นะมากว่าเจ็ดสิบห้าปีนะและเรายังจะทนอยู่แบบนี้ได้อีกเหรอ โอ้ แม่ฟังแล้วโอ้โหฮึกเหิมเนาะโอ้โหอาจารย์เอ๊ความฝันรุ่นใหม่ทายาทไอตาย <coughs> ตาย <coughs> ตาย คิดยังไง คือตอนเป็นศาสตราจารย์เป็นอาจารย์สอนก็ดีแต่พอว่ากระโดดมาใส่ใส่อะไรนะใส่ยูนิฟอร์มของนักการเมืองแล้วเฮ้ยสมองสมองหายไปไหนอ่ะ ด่าเขาหมดเลยนะประเทศนี้แม่ง คนไทยเราโดนข่มขืนโดนเอาเปรียบโดนสารพัดโดนปูยี่ปูยำแต่ละจำทน ฟับภาคสอง เจ็ดสิบห้าปีแล้วที่แมลงสาบอยู่คู่กับประเทศไทย ผมจะนำแมลงสาบให้ เปลี่ยนประเทศไทยเป็น ญี่ปุ่น เฮ้ย กูละขม โอ้ก็คือ เหตุการณ์ที่เป็นเช่นนี้กทมที่เป็นเช่นนี้เนี่ยผ่านมาเจ็ดสิบห้าปีเนี่ยนะที่นะลองไปไล่เรียงดูนะนะพี่เอ น้องเอน้องเอนะ โอ้แล้วน้องเอนะไปอยู่ไอ้พรรคแมงสาบเนี่ยนะโอ้ จริงๆแล้วผมจะบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะ อาจารย์เอเนี่ยเขาเขาแท้จริงเขาคือเอ่อ สายลับ รหัสศูนย์ศูนย์แปด ที่ปลอมตัวเข้าไปอยู่ในพรรค แมลงสาบ เพื่อที่จะ กำจัดแมลงสาบให้สิ้นซากนะ เขาจะเอาคุณงามความดีเข้าไปสร้างในแมลงสาบ เพราะท้ายที่จริงแล้วอาจารย์เอเนี่ยนะพี่รัชวีเนี่ยนะเขาคือคนของ คนของ บุรุษแดนไกลนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นหัวสมัยใหม่ไงเป็นเทคโนแครตเทคโนเทคโนแครตเป็นคนสมัยใหม่ คือคนสมัยใหม่จะไปอยู่กับแมลงสาบไม่ได้เพราะแมลงสาบมันคือไดโนเสาร์ เข้าใจไหมไดโนเสาร์แมลงสาบ กับ ก็อดซิลล่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ เข้าใจไหม อืมก็อดซิลล่าเป็นพระเอก ใช่ไหมเนี่ยแมลงสาบนะใช่ไหมไม่สามารถไม่สามารถ ดังนั้น สิ่งที่ นี่คือตัวแทนของคนไทยได้ไหมเนี่ย สิ่งที่ มีเขา อ๋อ โอ้ ใช่ไหมคนไทยทุกคน ต้องกลัวมากกว่าอะไรทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือเรื่องของอะไรแล้วเปล่า เรื่องของสภาวะ มลภาวะเป็นพิษ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละมันคือปัญหาที่ทุกๆคนมองข้ามและทุกๆคนแบบ ไม่ได้รู้สึกรู้รู้สาอะไรจะบอกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า คือมหันตภัยที่แม่ง แฝงตัวอยู่รออยู่นะมันมันมันพร้อมที่จะทำลายคือถ้า ถ้าไอ้ฝุ่นมลภาวะเป็นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นี้มันเข้าไปนะมันทำลายระบบหายใจของคุณละแล้วถ้าคุณไปเจอกับไอ้โควิดไอ้โอไมครอนโอมิก้าโอมิก้าอะไรเนี่ยมันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ย นะทำลายระบบการหายใจของคุณให้ล้มเหลวแล้วคุณก็จะ นี่แหละ คือสิ่งที่น่ากลัวมันไม่ใช่เรื่องของการติดเชื้ออะไรแต่มันเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ไอ้ฝุ่น ไอ้ฝุ่นมัจจุราชนั่นแหละนะไอ้ข่าวเดลต้าข่าวโมเดอร์นาข่าววัคซีนวัคซีนมันไม่ใช่สิ่งสลักสำคัญ <sighs> พูดไปก็ yes เออ นะคุณไม่ต้องไปกลัวหรอก โอไมครอนกับเดลต้าเนี่ย มัน มันเป็นแค่ข่าวลือที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะขายวัคซีนตัวใหม่ วัคซีนหนึ่งหลอดราคาเท่าไหร่คุณก็คิดดูเอาตีขวดละบาทอ่ะ ขวดละบาทมันขายได้มากกว่า ร้อยล้านขวดแล้วอ่ะ ใช่ไหมคนทั่วโลกก็ฉีดฉีดฉีดนี่ประเทศนี้เหมือนกันโอ้โหบ้าฉีดกันชิบเป่งเลยเดี๋ยวก็จะโอ้ยฉีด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  สูตรนู่นสูตรนี่ไขว้ไปไขว้มา เป็นประเทศเดียวในโลกอ่ะ นะที่ มีมีหมอมาแนะนำให้ <laughs> แนะนำให้ใช้สูตรพิเรนอ่ะนะสูตรวิตฐานน่ะในการฉีด ฉีดไข้นู่นไข้นี่ ใช่ไหม คือขนาดประเทศต้นตำรับเองเขายังไม่มั่นใจเลยแต่ประเทศนี้นี่อาศัย <sighs> กลายเป็นดูตลกปาหี โอ้ ฟังเรื่องของคุณดรเอสุชัชวีและขำ เนาะโคตรขำเลย ย้อนแย้ง เอาเป็นว่าวันนี้คุยแค่นี้หอมปากหอมคอเดี๋ยว ดึกดึกค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดายเหลียวมองรอบกายมิวายจะหวาดกลัวเรามา ทอกกระเทียบเมาส์มอยกันไหมสำหรับตอนนี้ขอจบการไลฟ์ สวัสดีครับ